ครับ เราเดินกันต่อไปครับ เพื่อที่จะ ไปขึ้นรถประจำทางนะครับ จะได้สะดวกสบาย ไม่ได้เอารถส่วนตัวมาครับ เพราะว่า ไปหลายที่มากๆ แล้วก็นั่งกันแบบสบายๆ พาทุกคนมาเดินชม ที่นี่คือตรอกข้าวสาร เป็นตรอกเล็กๆครับ ส่วนถนนข้าวสารที่เล่นสงกรานต์ตรงโน้น เราก็เดินผ่านมาแล้ว ตอนนี้พาดูตามซอกตามซอยตามตรอกด้วยนะครับ เนี่ยฝรั่งก็มาพักเกสต์เฮาส์ แถวนี้มีเยอะครับราคาถูก แบ่งกันให้เช่าหรือทำเป็นห้องนะ ฝรั่งรู้จักกันดีครับ เรากำลังเดินออกไปที่ถนนใหญ่ คือถนนราชดำเนินนะครับ มีคน พลุกพล่านเป็นระยะ มาวางของขายกัน หลากหลายนะครับ มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ส่วนมากก็จะเป็นคนที่อาศัยอยู่แถวนี้ ส่วนตรงนี้ขายอะไรกัน มีเป็นจุดๆนะครับ อ่า เราก็เดินออกมา ที่ริมถนนใหญ่แล้วครับ เห็นไหมครับ ความศรีวิไลของเมืองหลวง บางครั้งซอกมุมเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ตามซอกตามซอย ก็เป็นอีก ภาพมุมหนึ่งที่ มันต้องมีทุก เมือง ในโลกนี้นะครับ มีเจริญและก็มีความไม่เจริญอยู่ควบคู่กันไปครับ วันนี้ไม่ค่อยมีรถเมล์ครับ รถตุ๊กๆ แท็กซี่ เรียกราคาก็สูงนะครับ ก็เลยรอรถประจำทางไปก่อน แต่สุดท้ายตามที่เคยเห็นคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ครับ ต้องเรียกแท็กซี่ไปจนได้ครับ เพราะรถเมล์ ไม่มีครับสายที่จะไปเนี่ย นานๆมาสักสายหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่เส้นทางที่เราจะไป คือจะไปเยาวราชนะครับ ไม่มี ก็เลยยืนถ่ายรูปบรรยากาศอยู่ตรงนี้ ให้กับ เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่ ตอนนี้เขาก็มารับกันนะครับ ให้ดูบรรยากาศกันครับ เมืองหลวง ช่วงวันสงกรานต์ ปีหกแปดนะครับ เนี่ยถนนว่างๆ รถเมล์ก็หายากมาก ตรงนี้เขาก็กั้นเชือกไว้เพราะก็ ซ่อมแซมถนนตรงนี้